ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการดอกบัวบานนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรายังอยู่กับดอกบัวท่านนี้ค่ะ ท่านอาจารย์พูนศักดิ์สักกทัตติยกุลนะคะ ท่านอาจารย์สายคณิตศาสตร์นะคะที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย แต่ยังไงยังไงนะคะ ท่านก็มุ่งหวังที่จะสร้างเว็บสีขาวนะคะ thaigoodview.com นะคะที่มีชื่อเสียงดังไปทั่วโลกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเว็บไซต์สีขาวนี้กันนะคะ แต่ย้อนจากตอนที่แล้วเมื่อเบรกที่แล้วนะคะ เราพูดถึงค่าใช้จ่าย
ครับผม
ก็ยังสงสัยอยู่ค่ะ ว่าเงินเดือนของครูแค่นี้เอง คุณครูทำได้ยังไง อุปสรรคปัญหามากมายแน่นอน
คืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่เสพของมึนเมา เราละ เราลด คือถ้าเราไม่ดื่มเหล้าเราไม่ไปสวนเสเฮฮาเนี่ยครับ สิ่งเหล่านี้
ค่ะ
มันเป็นเงินที่มันไม่ใช่น้อยๆ เราสามารถเอาเงินตรงเนี้ย มาทำในสิ่งที่ดีๆให้กับสังคมได้ ผมไม่เดือดร้อน
ค่ะ
เพราะผมไม่เสพของมึนเมา
คืออาจารย์ก็ไม่ได้ไปทานอาหารนอกบ้านมากมายไม่ได้
คือทานอาหารบ้างเล็กน้อยไป
ไปสังสรรค์
คือสังสรรค์ในสิ่งที่ควรจะทำ ไม่ใช่ว่าไปกันทุกวัน ดื่มกันตลอด ซึ่งตรงนี้ค่าใช้จ่ายอะไรมันก็ไม่พอหรอกครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่า เราสามารถทำได้ถ้าเรารู้จักแบ่งตรงนี้ ครับผม
คือหมายความว่าเราก็ใช้ความพอเพียงบนพื้นฐานที่ตัวเรามีอยู่
ครับผม ครับผม
แต่ค่าใช้จ่ายมันก็สูงอยู่นะคะ เกือบ10 ล้าน
ก็เกือบ1 ล้านครับ
เอากับ1 ล้านขอประทานโทษกับ1
1 ล้านครับ
ล้านมันต้องใช้เวลาสะสมมา
ก็ตรงนี้ก็คือว่า มากพอสมควรแต่ก็เริ่มที่ผมบอกอะพอเราทำเว็บตรงนี้พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราเริ่มอยากจะหยุด เสียงตอบเสียงหลายครั้งที่เขาก็พูดว่าเราจะบ้าไปทำอะไร
อืม
ทำเพื่ออะไร มันไม่ได้อะไรจริงๆนะครับถ้าพูดถึงสิ่งที่ได้เนี่ยนอกจากความสุขส่วนตัวแล้วเนี่ย มันไม่เกี่ยวข้องกับการเลื่อนตำแหน่ง
ค่ะ
มันไม่มีผลตอบแทนรายได้ไม่มีเพราะเราไม่ต้องการที่จะมี
ค่ะ
รายได้ในทางที่ผิด
ค่ะ
คือถ้าเราทำเว็บให้มันแบบชนิดที่ว่าเป็นเว็บสีเทาสีดำปั๊บเนี่ยโฆษณาจะเข้าเยอะ
อืม
แต่ถ้าเราทำเว็บสีขาวปั๊บโฆษณาหาไม่ได้ มันเป็นเรื่องปกติซึ่งตรงนี้ไอ้โฆษณาที่เขาจะให้เราปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็กลายเป็นเหล้าเป็นเบียร์อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้ในเว็บผมเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรายืนหยัดอยู่เนี่ย ผมมั่นใจว่า ต้องมีคนเห็น
อืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกคนเราทำดี จนตายแล้วไม่มีใครเห็น
ค่ะ
และในที่สุดผมว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เริ่มไปกระจายไปเรื่อยๆเมื่อกระจายไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ก็เริ่มมีคน ให้การสนับสนุน บางคนก็ให้เงินให้ทองมา แม้ว่าเดือนหนึ่งอาจจะให้เป็นเงินสดๆเลยนะครับรวบรวมมาให้เลย
อืม ค่ะ
บางทีรวบรวมมาให้กัน 10-20 คนคนละ100 200ให้มาคนละ 3-4 พัน
เขามาบอกครูว่าอะไรคะ
เขาบอกว่า ช่วยอาจารย์ทำ เพราะว่าถ้าขืนไม่ช่วยไม่ไหวแน่ คือยื่นให้เลยบางคนมี50 บาทก็ให้50 บาทไม่พูดอะไรสักคำหนึ่ง
อืม
และสิ่งที่บางครั้งผมท้อผมก็อยากจะเลิกเพราะการทำเว็บพวกนี้มันเหนื่อย พออยากจะเลิกปั๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าผู้ปกครอง ที่อยู่ต่างจังหวัด เด็กที่อยู่ต่างจังหวัด โทรมาถามตลอด
ค่ะ
อาจารย์เหนื่อยไหม อาจารย์เหนื่อยไหมคะ อาจารย์สู้ๆนะ
อืม
ผมเป็นกำลังใจให้หนูเป็นกำลังใจให้ ไม่รู้จักกันเลยแต่เขาใช้เว็บเรา
ค่ะ
ลูกเขาใช้งานไปทำการบ้านส่งทำรายงานส่งก็ผ่านเว็บเราตลอด
ค่ะ
คือเข้ามาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง เขามั่นใจได้ว่าถ้าเข้าเว็บ thaigoodview.com ไม่ต้องไปนั่งเฝ้าลูกว่าลูกเล่นอะไรอยู่
ค่ะดังนั้นจุดเด่นของ thaigoodview.com นี่คืออะไรคะ
จุดเด่นของ thaigoodview.com คือเรามีเนื้อหาสาระ ทุกกลุ่มสาระวิชาตั้งแต่ชั้นอนุบาล
ค่ะ
ถึงชั้นม. 6 เรามีเก
ค่ะ อืม
มที่สร้างสติปัญญาให้กับเด็ก
ค่ะ
เรามีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เด็กอ่านแล้วเป็นคนดีของสังคมได้
อืม
เข้ามาทำรายงานก็ได้ เข้ามาอ่านเพื่อความสนุกสนานก็ได้ แต่ถ้าถามว่ามีอะไรวับวับแวมแวมไหมไม่มีเลย
ไม่มี
คลีนที่สุด คลีนจนกระทั่งเราได้รับรางวัลจาก หลายองค์กร ที่เป็นองค์กรทางด้านส่งเสริมความดีของเรา
ค่ะ
นะครับ ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
ค่ะ
ใน 2-3 ปีนี้ค่อนข้างเยอะ
มีรางวัลอะไรบ้างคะคุณครูคะ
รางวัลก็เป็นรางวัลเกี่ยวกับ ของ องค์กรทางด้านเยาวชน ว่าเราเป็นเว็บไซต์ดีเด่นที่ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับเป็นนวัตกรรมยอดเยี่ยมของสมาคมเว็บมาสเตอร์อย่างนี้ครับก็คือเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนอาจจะถามว่าเว็บเราอยู่ได้ยังไง ทำไมคนเข้ามาเยอะๆถ้าถามว่าคนเข้าเยอะไหม
ค่ะ
ก็คิดแล้วเฉลี่ยเนี่ยก็ตกแล้วประมาณเนี่ย วันหนึ่งก็ประมาณสัก 40-50 หมื่น IP
ค่ะ
40,000 50,000 IP ก็ 40-50 หมื่นเครื่อง เครื่องหนึ่งหลายคน เพราะบางอันบาง
ค่ะ
IP ก็เป็นหนึ่งโรงเรียนอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ก็วันหนึ่งก็ถูกเปิดหลายแสนหน้านะครับเดือนหนึ่งก็เป็น
อืม
10-20 ล้านหน้าที่ถูกเปิดใช้งาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนใช้งานเยอะ แต่พอคนเข้ามาใช้งานเยอะๆแล้วเนี่ย สิ่งที่มันมักจะตามมาก็คือว่า ทุกคนก็ เอ๊ะ แล้วมันจะ เป็นลักษณะแบบนี้เรื่อยไป คนมันก็ไม่อ่านหรอกต่อไป
ค่ะ
อันนี้ถูกต้อง
เราก็มีการพัฒนา
ใช่
ค่ะ
thaigoodview นี้แทบจะเรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงทุกๆปี เราใช้ thaigoodview ในการจัดการเรียนการสอน
ค่ะ
ซึ่งผมบอกได้เลยว่าอินเทอร์เน็ต มันเป็นสิ่งที่ เด็กเขาไปล้ำหน้า
ค่ะ
ไปล้ำหน้าครูผู้สอน 19 ไปล้ำหน้าผู้ปกครอง
อืม ค่ะ
19 เด็กรู้ความรู้อินเทอร์เน็ตล้ำหน้าองค์กรภาครัฐภาคต่างๆไม่เห็นฝุ่น ผมบอกได้อย่างนี้เลย
ทำไมมองอย่างนั้นนะคะคุณครูคะ
เด็กไปแล้ว แต่ครูตามหลัง ผมยังตามหลังเด็ก ผู้ปกครองที่ไม่รู้เรื่องอินเทอร์เน็ต ยิ่งตามหลังเด็กไกลมากเลย
ยิ่งตามไม่ทันค่ะ
แล้วองค์กรภาครัฐล่ะ
อืม
ความใส่ใจผมบอกได้ว่าความใส่ใจตรงนี้น้อย
ยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่
ค่ะ
องค์กรภาครัฐนี่ยังน้อยเพราะฉะนั้นตามเด็กไม่ทัน
อืม
แต่ถ้าอย่างนี้แล้วเราทำยังไง เราละเลยไม่ได้ เราเป็นครู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องคิดอย่างเดียวว่า เด็กเล่นอะไร ไม่ใช่ว่าเราใช้วิธีการที่เขาใช้กัน เพราะเด็กดูหนัง เด็กฟังเพลงหยุดอย่าไม่ หยุดนะ
อืม
ไม่ได้ครับ
ค่ะ
คือถ้าสั่งอย่างนี้เมื่อไหร่ปั๊บหยุดตรงนี้
ใช่
เขาไปตรงนั้น เพราะมีที่ที่เขาจะโผล่ขึ้นเว็บไหนก็ได้
ค่ะ
เว็บโปมันไม่ได้มีเว็บเดียว
ค่ะ
เว็บอนาจารมันไม่ได้มีเว็บเดียว สั่งปิดที่นี่ไปโผล่ที่นั่น
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กเขาฉลาดกว่าที่เขาจะออกได้
ค่ะ
ในเมื่อเด็กอยากทำอะไร เราก็เอาสิ่งที่เด็กเขาอยากทำนั่นนะมาลงในการเรียนการสอนในห้องเรียนซะ
ค่ะ
เด็กอยากมีอีเมล ห้ามไม่ได้ ใช้อีเมล
ค่ะ
เด็กอยากแชท แชท เด็กอยาก on M on
ออนอืม
ผมในโรงเรียนสตรีศรีวิไทยเด็ก on M on M เรียนกับเกาหลีครับ
อืม
เรียนต่างประเทศ ผมบุกเบิกเรียนออนไลน์ร่วมกันกับเด็กต่างประเทศเลย
ค่ะ
ทำ video conference
หมายความว่าต่างประเทศก็รู้จักเว็บ
เว็บ thaigoodview
รู้จักได้ยังไงคะ
ก็เนื่องจากว่า ผมได้ถูกคัดเลือกไปนำเสนอขององค์การยูเนสโก
ค่ะ
ครับเขาเอาวิธีการของผมซึ่งมันล้ำหน้าไปเนี่ยเขาก็สืบเสาะกันมาเนี่ยแหละครับแล้วก็เอาวิธีการของผมเนี่ยไปนำเสนอพอนำเสนอปั๊บมันก็โด่งดังมันก็ขึ้นบนเว็บต่างๆ
ค่ะ
ก็ต่อมาก็ได้รับการคัดเลือกจากของ เอเปก
ค่ะ
ก็ไปนำเสนอที่เกาหลี
อืม
พอนำเสนอที่เกาหลี พอรู้จักกันปั๊บตอนนี้ผมก็คิดกับเขาร่วมกันว่าเราจะทำอะไรกัน
ค่ะ
นะครับ ก็ประสานงานกันเรื่อยมาก็เรียนออนไลน์ร่วมกัน video conference เราสอนเขารำไทยเขาสอนเราตีกลองเกาหลี
อืม
ก็เป็นมาระยะเวลา 3-4 ปีแล้ว
ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย คือเด็กอยากเล่นอะไร